วันนี้เรามาตกปลากันครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเรามาดูกันนะครับว่าอยู่หลังกล้องอย่างเดียวเนี่ยจะ เหวี่ยงเป็นหรือเปล่าว่าผมบอกเลยผมก็ ไม่เคยตกนะ
เฮ้ยต้นไม้
โอ้ยชิบหายแล้วเรามาดูแบบนี้นะครับทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กๆที่ไปตกปลากับพ่อนะที่แถวสะพานสารสินไปพังงาภูเก็ตต้องสั่งนะหอยชักตีนตัวแรกก็หลุดไปแล้ววะ ฝีมือไม่ถึงอะ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่ชิลเพื่อนๆก็จะได้ดูทั้งคลิปรถแล้วก็ทั้งคลิป vlog นะครับคือจริงๆตอนนี้เราเน้นเป็นคลิป vlog เป็นหลักนะครับเพราะว่าเราจะทำคลิปรถอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า sub ของเรามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไงเราก็เลยทำแบบว่าเป็นคลิป
ใช่
vlog ไปเลยเราจะมีให้ชมทุกวันนะครับย้ำว่าคลิปของเราจะลงทุกวัน
เนี่ยมันเบาไปเยอะ
10 โมงเช้าทุกๆวันฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสั่นกระดิ่งแล้วมันไม่ขึ้นก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดใหม่ด้วยนะครับแล้วมันจะขึ้นแน่นอนนะครับก็คลิปใหม่ๆเราอัปเดตแต่เพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรเป็นหลักก็คอมเมนต์มาแต่วันนี้นี่เรามาพักผ่อนนะครับ เป็นบรรยากาศชิลๆ ทุ่งนานะครับเห็นปะ
ในทุ่งนาวะ
ที่ของใครไม่รู้แต่บอกเลยว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนี่ วันนี้เรามาตกปลากันครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ เราก็ต้องพักผ่อนบ้างใช่ไหมจะให้เอาชีวิตวนๆไปทำงานอย่างเดียวเหรอ พักผ่อนบ้างเถอะ วันหยุดมีบ้างเถอะ นี่ผมถือว่าเป็นวันหยุดของผมแต่เราไม่ได้หยุดแบบว่าเราหยุดทำงานนะแต่เราก็ลงคลิปไปเพื่อนๆดูทุกวันนะเพราะว่าเราคัดสรรทีมงานคุณภาพมาเลยนะคือ มีทุกอย่างอยากดูอะไรอยากดูรถจัดให้อยากให้พาลองอะไรจัดให้อยากอะไรจัดให้จัดให้ชีวิตครบรูปแบบอยากดูตกหมึกตกปลากลางทะเลกินหมึกสดจัดให้กินปลาดิบที่คลองจัดให้อันนี้จัดให้ไม่ได้นะเพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมนะว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ข้างหลังก็ตกกันมันเลยนะครับไป เราขอลองทีนี้
เอาคันไหนอะ
คันนี้เนี่ยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เรามาดูกันนะครับว่าอยู่หลังกล้องอย่างเดียวเนี่ยจะ เหวี่ยงเป็นหรือเปล่าว่าผมบอกเลยผมก็ ไม่เคยตกนะ
เฮ้ยต้นไม้
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้
ยัง
โอ้โห
ไม่ถึงหรอกโอ้โหเดี๋ยวเขาว่าเราไม่โก้อีกเราก็ตกใจนะ
เด็กพังงาตกปลาเป็นป่ะ
ไม่เป็นดูดิดูจากการเหวี่ยงเมื่อกี้รู้แล้วโอ้โห คิดว่าเราตกปลาเป็นเลยดูจากสภาพการเหวี่ยงก็รู้แล้ว นี่ถ้าเราได้นะสุดเลยอะ
โอ้นู่นเนาะนู่นเนาะ ขึ้นนู่นนะ
นี่อะ
โอ
ติ้ดหญ้าเนี่ย
ทันแล้ว นี่มันพันอยู่
ไหนวะ
เอาไม่ทันละ
เอาถ่ายไว้ ถ่ายไว้
<laughs> นี่คือ
ตกไม่เป็นไง
การแย่งกันตกปลาตัวเดียวนะครับ ดู เป็นไงกี่คน
ใครได้ก็คนนั้นแหละดีอะติดแล้วเห็นปะ
ติดเลย
ติดใจอะเห็นปะบอกเลยอยู่หลังกล้องคิดว่าตกไม่เป็นเลยใช่ตกไม่เป็นเลยไป ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะและนี่ก็คือ @55 FIFA Game นะครับบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยมีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากกว่า1,000 เกมนะครับใครสนใจอยากเล่นเกมก็สามารถแอดไปได้เลยคือเราสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ไงคือผมอยู่ที่นี้ผมก็เล่นได้แต่เกมมันเยอะผมก็เลยพักไปแป๊บนึงมาบอกเพื่อนๆก่อนไงเราอยากมาแนะนำสิ่งดีๆไงและถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษด้วยนะครับรับโบนัสเพิ่ม 100% อย่าลืมบอกว่ามาจากผมนะเพราะไม่งั้นคุณจะไม่ได้สิทธิพิเศษนะครับและเว็บนี้เขายังมีบริการฝากถอนผ่านบัญชีธนาคารและ True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารเนี่ยฝากผ่าน True Money Wallet ก็ได้คือโคตรสะดวกสบายและก็โดนใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับและใครอยากเล่นเกมแบบผมนะครับก็สามารถแอดไปได้เลยครับที่ @55 FIFA Game ของแท้ต้องเติม S นำหน้าด้วยนะครับ คิดว่าจะได้ไหม
ไม่รู้วะ
แต่บอกเลยนะครับว่า
ได้
ผักตบชวาค่อนข้างเยอะนะใช่หรือเปล่าวะ
มันไม่ใช่ปัญหา
มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มันก็
มัน
แล้วแต่โอกาสติดมันก็มีนะอ๋อไม่ใช่หมายถึงติดผักติดปลานะ ติดผักตบชวานี่แหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมก็บอกเลยว่ามันก็อาจจะไม่ได้ง่ายง่ายง่ายนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าเบ็ดจะเกี่ยวหัวเราเนี่ยง่ายมากนะครับดูที่มันเหวี่ยงแต่ละทีเนี่ย นะ ยาวยาวเกิน โอ้
<laughs> ฟันนี่อะ
เดี๋ยวบอก ใจแทบสั่นครับผม คือบอกเลยหลอนเองเลยนะครับนี่เรามาดูตรงนี้กัน อันนี้ก็จะเรียกว่าเพื่อนๆก็จะคงบอกว่ามึงอยู่แต่หลังกล้องใช่ไหมมึงคงจะเหวี่ยงไม่เป็น เหวี่ยงโชว์สักหน่อยก็ดีนะ ครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันนะครับผมนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีมันไม่ได้นะครับไป
ฮัลโหล
เปลี่ยนอีกที่กัน ตกปลาไม่ใช่เอาเบ็ดตกน้ำ ลืมพูก ร่วงทั้งคันกันเลยทีเดียว เอาเบ็ดหาย อ๋อ เอาเลยครับเอาเลยครับติดแล้วครับ ติดหรือเปล่า หลุดครับผมติดหมายครับโอ้ ติดหมายเฉย ก็ผมบอกเลยนะผมแล้วว่าเรามาดูแบบนี้นะครับทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กๆที่ไปตกปลากับพ่อนะที่แถวสะพานสารสินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ดีใจแล้วที่อยู่พังงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าแต่อันนี้มันเป็นปลาน้ำจืดไงอันนู้นเป็นปลาน้ำเค็มนะครับแต่ฝั่งอันดามัน มันมีเด็ดๆครับผมบอกเลยว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้วไปเที่ยวใต้หรือว่าคนที่อยู่ใต้แล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักหอยชักตีนใช่ไหมอันนี้เนี่ยเป็น rare item เลยนะครับคือใครไปก็ต้อง อย่าพลาดนะอย่าพลาดใครไปพังงาภูเก็ตต้องสั่งนะครับหอยชักตีน บอกว่าแซ่บมากบวกกับน้ำจิ้มคนใต้ที่เผ็ดสะใจเนี่ยพอพูดถึงปุ๊บแสบปากเลย อยากกินครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีใครได้ไหมตัวแรกเนี่ย
โอ้มันหลุดไปแล้วตัวแรกอะ
ตัวแรกมันหลุดไปแล้ววะ ฝีมือไม่ถึงอะ <laughs> ไปดูกันครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาระยะเวลานานนมพอสมควร ยังไม่มีใครได้เลยนะครับเราก็ลุ้นฮะ ได้แล้วเหรอ อ๋อได้แล้วนะครับสุดยอดได้ตะไคร่น้ำ
ปลาไหลอะ
ได้ตะไคร่น้ำไอเราคิดว่าจะมีใครได้ซะแล้วผ่านมานานแล้วตอนนี้ก็ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ แต่พระอภัยมณีก็ยังไม่มาสักทีเอ้ย ยายสาก็ยังไม่มาสักที <laughs> นี่โอเคแล้วผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ เราขอแค่ตัวเดียววันนี้ขอแค่ตัวเดียวจะมีใครได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาให้สองตัวเลย
สองตัวเลย จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม
โอ้ย ไปได้วิ่งไป
เอามาแล้วครับจะได้หรือเปล่า ได้แล้วผม ตัวแรกเป็นปลาดุก นี่นะครับตอนนี้ก็ตอนอะไรแล้วจะ1 ทุ่มเหลืออีก6 นาที1 ทุ่มนะครับได้เป็นที่เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยครับผมตัวแรกครับ ปลาช่อน เราอยากปรากฏว่าเป็นคุณอยู่ตรงหน้าบ้างจังเลย
อะไรวะ
รายการ คุณหายไปจากเรานานแล้วเราอยากให้คุณปรากฏตรงหน้าบ้างจังเลย ปรากฏมีบ้างไหมตอนนี้ก็ผ่านมาจะ1 ทุ่มแล้ว คือ มีทุกวัน แบบเนี้ยมีทุกวัน โทรกันไม่หยุดผมไม่เข้าใจเลยเฟซผมเนี่ยเป็นอะไร โทรกันทำไมตลอดเลยนี่นะครับตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้วนะครับยังไม่มีใคร ได้นะครับเราก็ ลุ้นกันเป็นกำลังใจต่อไปเพราะว่าก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วแหละนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm